หันกลับไปที่ บิ๊กวิน
ชัดเจนละพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมในนามอิสระโอ้โหแต่เบื้องหลังนี่คนสนับสนุนเพียบเลย
ด้วยความเคารพ
ทำไมคะ
เปิดตัวลงผู้ว่ากทมเที่ยวนี้ของบิ๊กวิน คนเขาเฉยๆกับบิ๊กวิน
ค่ะ
แต่คนในแวดวงการเมืองเขามองข้ามบิ๊กวินไปที่บิ๊กแป๊ะ
อ๋อเขามองไปข้างหลังเลยมองข้ามไปข้างหลังเลยเหรอ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา มองข้ามไหล่
มองข้ามไหลไปคนที่อยู่ข้างหลังแถวหลัง
บิ๊กวิน ไปส่องคนที่ยืนอยู่ข้างหลังบิ๊กวิน
หลายแถวเลยเนาะ
ปั๊บข้ามไหล่ก็เจอเลยบิ๊กแป๊ะ
อ๋อคนแรก
ทีนี้เอาละครับ ทำไมจึงเป็นดังนั้น
ทำไมคะ
เอาภาพเล่าเรื่องดีกว่าเอาภาพที่หนึ่ง
เล่าเรื่องด้วยภาพดีที่สุด
เอาภาพที่หนึ่งเอาภาพที่หนึ่งขึ้นจอ อ่ะโอเค เห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ
บิ๊กแป๊ะ บิ๊กแป๊ะค่ะ
เห็นภาพนี้ใช่ไหมครับบิ๊กแป๊ะ
เห็นภาพนี้ค่ะ
คู่กับใครครับ
พลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชค่ะเลขาธิการพรรคไทยภักดีค่ะ ใช่ไหมเลขาธิการพรรคไทยภักดีใช่ไหม
ย้อนความกลับไปสักนิดหนึ่งช่วงต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
ช่วงที่บิ๊กแป๊ะ ยังเดินหาเสียง เต็มเนื้อเต็มตัวจะลงผู้ว่ากทม
ยังไม่ประกาศถอยยังไม่ประกาศหยุด
ยังไม่ประกาศถอย คนที่อยู่ข้างๆบิ๊กแป๊ะ ยามลงพื้นที่หาเสียงคือใครก็คือผู้ชายคนนี้
อ๋อ ผู้ชายคนนี้พลตำรวจโทชาญเทพเสสเวช
พลตำรวจโท อดีตผบชน.
ใช่ค่ะอดีตผบชน.
เพื่อนนรต.รุ่นเดียวกันกับบิ๊กแป๊ะ
ค่ะเพื่อนสนิทเลยใช่ไหม
รักกันมาก
รักมาก
ไปไหนไปด้วยช่วยกันทุกเรื่อง
ค่ะ
บิ๊กแป๊ะเพื่อน love จะลงผู้ว่ากทม เพื่อนชานเทพก็ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงด้วย
ช่วยด้วย
มันจึงปรากฏเป็นภาพนี้
กำลังเซลฟี่กันมีไม้เซลฟี่
มันจึงปรากฏ ภาพนี้ มันบอกการยืนระยะระหว่างบิ๊กแป๊ะกับ ชานเทพศรีสเวช
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ เรื่องที่สังคมการเมืองเขาพูดกันอื้ออึงก็คือหลังจากที่บิ๊กแป๊ะถอยกลับลำไม่ลงผู้ว่ากทม
ประกาศชัดเจนละไม่ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม
ทุกคนเขาก็จับจ้องมองนะว่าถ้าฉะนั้นเส้นทางการเมืองต่อไปสถานีต่อไปของบิ๊กแป๊ะนี่จะไปไหน
จะไปอยู่ตรงไหน
จะ ปักหลักกับพลังประชารัฐ
หรือ
สลับขั้วไปอยู่ภูมิใจไทย หรือไปอยู่พรรคตั้งใหม่ นั่งร้านอันใหม่ของลุงตู่พรรคตั้งใหม่ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ขณะที่เต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน สถานีต่อไปทางการเมือง ของบิ๊กแป๊ะจะไปไหนกันแน่ปรากฏว่า ทีม ของบิ๊กแป๊ะ ก็กระจายไปอยู่ในทิศทางต่างๆก็กระจายไปอยู่ในทิศทางต่างๆ
ค่ะ
ชาญเทพศรีสเวช นาทีนี้ไปเป็นผอ.เลือกตั้งให้กับบิ๊กวิน
มีตำแหน่งนะ อ้าวเหรอคะแล้วหมวกเลขาธิการพรรคไทยภักดีอะ ก็อยู่ที่เดิม
ก็ยังสวมหมวกเลขาธิการพรรคไทยภักดีอยู่
อ๋อหมวกก็ใส่อยู่ผอ.เลือกตั้งให้บิ๊กบินก็อีกตำแหน่งหนึ่ง
แต่ กระโดดมาเป็นผอ.เลือกตั้งให้กับบิ๊กวิน นะด้านหนึ่งนะ
ด้านหนึ่ง
อ่ะไปดูภาพที่สอง
ดูภาพต่อมาค่ะ
อ่ะไปดูภาพใช้ภาพเล่าเรื่องดีกว่า
บิ๊กแป๊ะดิ
ภาพที่สองบิ๊กแป๊ะนั่งกินลาบน้ำตกส้มตำนั่งกินลาบน้ำตกส้มตำกับลูกน้องเก่าๆ
ส้มตำ
ทั้งในราชการและนอกราชการ อยากให้สังเกตลูกน้องนอกราชการเอ๊ะลูกน้องหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันผมไม่แน่ใจพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น
ท่านไหนคะ ค่ะ
ผมจำไม่ได้นะว่ารุ่นเดียวกันหรือเป็นลูกน้อง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
คนที่นั่งติดกันเหรอ
แต่โดยตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเป็นลูกน้องแน่ๆ แต่โดยรุ่นที่นรตรุ่นเดียวกันหรือเป็นรุ่นน้องไม่แน่ใจจำไม่ได้
ค่ะ คนที่นั่งติดกันไหม
ไม่ใช่
คนไหนคะ
ขวามือ ในสุด
ใช่
ขวามือในสุด
ค่ะ
ขวามือในสุด
ค่ะ
ในภาพนั่งอยู่สองแถวใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสองแถวค่ะ
แถวใน
แถวใน
ซ้ายก็คือบิ๊กแป๊ะขวาก็คือ
ใช่ค่ะ
สุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น
ก็ติดกับบิ๊กแป๊ะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
จำกันได้ใช่ไหมครับ ตอนที่บิ๊กแป๊ะลงพื้นที่หาเสียงจะลงผู้ว่ากทม
ค่ะ
นอกจากพลตำรวจโทชันเทพศรีสเวช
ค่ะ
จะประกบอยู่ข้างๆอีกคนหนึ่งที่ประกบ ติดตลอดยามลงพื้นที่หาเสียงก็คือ พลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น
ค่ะ
คำถามก็คือวันนี้ ท่านผู้บัญชาการสุทธิพงษ์ไปทำอะไรอยู่ตรงจุดไหน ของประเทศไทยคำตอบคือ
ค่ะทำอะไรคะ
ไปเป็นรองผอ.เลือกตั้ง
ค่ะ
สก.พรรคพลังประชารัฐ
พปชร
ยืนยันนะชาญเทพศรีเสวชยืนยันนะ สุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น กับบิ๊กแป๊ะอย่างไรเขาตัดกันไม่ขาด อย่างไรเขาไปไหนไปด้วย การที่คนในทีมของบิ๊กแป๊ะคนหนึ่งไปเป็นผอ.เลือกตั้งให้กับบิ๊กวินอีกคนหนึ่งไปเป็นรองผอ.เลือกตั้งให้กับสก.พลังประชารัฐแปลว่าอะไร
เขาบอกนรตรุ่นเดียวกับบิ๊กแป๊ะด้วย
นรตรุ่นเดียวกัน
เป็นเพื่อนกันแต่เป็นลูกน้องเก่าใช่ค่ะ
โดยตำแหน่งเนี่ยเป็นลูกน้อง
ใช่ค่ะ
แต่ในฐานะนรตรุ่นเดียวกัน
ถือว่าเป็นนรตรุ่นเดียวกันเพื่อนร่วมรุ่นค่ะ
โอเค โอเค
ก็ถือว่าสนิทแนบแน่น
แปลกนะแปลกนะ
คนหนึ่งไปอีกทางคนหนึ่งไปอีกทาง
แปลกนะ แปลกนะ ผมยืนยันนะ ชาญเทพก็ดี สุทธิพงศ์ก็ดี
ค่ะ
จะตัดสินใจอะไรในทางการเมืองย่อมมีความเชื่อมโยงย่อมมีความเชื่อมโยงกับ
บิ๊กแป๊ะ
บิ๊กแป๊ะ
อย่างปฏิเสธไม่ได้
นะครับอย่างปฏิเสธไม่ได้ไปดูภาพที่3ฮะ
ใช่ค่ะ อ่ะภาพเล่าเรื่องต่อค่ะมาดูภาพเล่าเรื่องต่อนะคะ
ใครเอ่ย
อันนี้เป็นใครคะ
ภาพนี้ก็เป็นภาพสมัยที่บิ๊กแป๊ะลงพื้นที่หาเสียงแถวแถวมีนบุรีหนองจอกลาดกระบัง
ที่นั่งอยู่อ่ะ
ถิ่นมุสลิม
ใช่ช่วงนั้นลงพื้นที่แถวนั้น
ในภาพแถวนั่ง
ค่ะ
จากขวาไปซ้ายก็ได้ที่สองจากขวาคือใครครับ
ค่ะที่สองจากขวาก็คือคุณถาวรเสนเนียมใช่ไหมคะ
ถาวรเสนเนียมถัดจากถาวรเสนเนียมคือใครครับ
เสื้อเหลืองๆ บิ๊กแป๊ะ บิ๊กแป๊ะค่ะ
บิ๊กแป๊ะ
บิ๊กแป๊ะค่ะนั่งติดกันเลยค่ะ
<laughs> ผมจะบอกว่า
เชื่อมโยงกันยังไงเนี่ย
พี่ถาวรเสนเนียมเนี่ย
เขามาจากประชาธิปัตย์นะ
มีความเชื่อมโยงกับ มุสลิมในกรุงเทพดังนั้นเมื่อจะลงผู้ว่ากทมบิ๊กแป๊ะก็ต้องอาศัยพี่ถาวรเนี่ยเชื่อมโยงกับมุสลิมในกรุงเทพ
โดยเฉพาะพื้นที่หนองจอกนะ
จากภาพนี้มันบอกถึงการยืนระยะระหว่างบิ๊กแป๊ะกับถาวรเสนเนียม
ค่ะ
แต่วันนี้ถาวรเสนเนียม
อยู่ไหนคะ
ไปเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณคนหนึ่งของบิ๊กวินในศึกชิงผู้ว่ากทม
เขาเป็นนักวางกลยุทธ์
ไปเป็น
มือวางยุทธศาสตร์
หนึ่งในทีมวางยุทธศาสตร์การหาเสียงให้กับบิ๊กวิน
ใช่มือวางยุทธศาสตร์เลยเนี่ยพี่ถาวร
ก็งงๆนะ เขาก็มองความเชื่อมโยงบิ๊กแป๊ะ ชาญเทพ สุทธิพงษ์ถาวร
ค่ะ
แล้วก็มีคำถามย้อนกลับไปที่บิ๊กแป๊ะตกลงสถานีทางการเมืองสถานีต่อไปของบิ๊กแป๊ะนี่จะไปไหนเนี่ย ดูคล้ายกับ แตะหลายทางเหลือเกิน